มัมมัม Tori นะคะ ชาบูนะคะ เนื้อเกรดพรีเมียมเลย อันนี้เป็นเซตนะคะ อันนี้ก็หม้อต้มก็มีแบบทั้งต้มยำแล้วก็ต้มหม้อดำนะคะ น้ำจิ้มก็มีทั้งสุกี้ น้ำจิ้มของ Tori แล้วก็ของทอดตักไม่อั้นเลยนะคะ ซูชิตักไม่อั้นนะคะ ขนมหวานไอติมมีหมดกุ้ง ผักนะคะ สลาย หอย ยำ ปูอัด เนื้อ ชีสนะคะ อืม อืม น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างใส่รวมกันนะคะ ทำเป็นชาบูนะคะ อันนี้บรรยากาศร้านนะคะ เวลาจะไปเดินตักอาหารก็ต้องใส่แมสนะคะ ก็นั่งห่างๆกันตามระยะอย่างนี้นะคะ สวยมาก อันนี้ก็ไปตักไม่อั้นนะคะ เก๊กฮวย หรือว่าโค้กก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ โอเค ทานกันนะคะ มัมมัม